สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรายังอยู่ที่สวนเวฬุวันครับ บ้านหนองหลอดตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรธานีครับ วันนี้เราได้มาอยู่คุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ คุณแม่ซึ่งท่านมาปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์ที่สวนเวฬุวันนะครับ เรามารู้จักกับท่านเลย สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับผม
คุณแม่เฮเลนนะคะ อยู่ที่เกิดที่สารคาม มีธุรกิจอยู่กาฬสินธุ์แล้วก็บ้านอยู่ขอนแก่นค่ะ ก็เลยแต่มาปฏิบัติธรรมที่อุดรธานีที่สวนเวฬุวันแห่งนี้อยู่เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วนะ คุณแม่ครับ คุณแม่รู้จัก สวนเวฬุวันได้อย่างไร
ก็ขอเท้านิดนึงก็คือเราเป็นเกิดมามนุษย์เนาะเป็นทุกข์เนาะทุกข์เพราะความอยากตัวเองนี่แหละ ก็วิ่งมาหาธรรมตลอดสิบกว่าปีนะพอวิ่งหาธรรมเพื่ออย่างน้อยก็ชโลมใจคิดว่าพ้นทุกข์สักระยะ แล้วอีกช่วงหนึ่งก็มีบุญได้เจอธรรมะที่อยู่กรุงเทพเนาะมีคลิปแล้วก็คนก็ดึงเราไปศึกษาแล้วก็โอ้ดีจริงๆ
ครับ
พระพุทธเจ้าเราเก่งจริงธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ดีจริง ความศรัทธาก็เลยเกิด ทีนี้ก็เป็นมีเหตุมีปัจจัยทำให้เราได้ได้คิดว่าคงคงหาภิกษุท่านไหนเนาะที่จะมีธรรมะให้เราแบบล้วนๆได้จริงๆ เพราะเรามีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้ว เรารู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าเราเก่งจริงๆ ท่านท่านรู้จริงทุกเรื่องจริง แล้วใครล่ะที่จะไปเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในพระไตรปิฎกล้วนๆน่ะ
ถ่ายทอด
มาถ่ายทอดให้เรา
อ๋อ
ยากนะ เพราะว่าภิกขุที่จะขยันขนาดนี้
ครับ
ก็เป็นบุญที่มีเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรกัลยาณมิตรที่ดี
ครับ
ที่อยู่สารคามที่เจ้าของหุ้นส่วนตักกศิลาโรงแรมตักกศิลานะพี่ฟุกพี่สุวิท่านก็ส่งคลิปนิวรณ์ห้าของท่านพระอาจารย์สมบูรณ์
อ๋อ
ท่านท่านก็เลยเรื่องก็ฟัง
ครับ
โยมแม่ก็ฟังพอฟังปั๊บรู้เลยว่าอ๋อนิวรณ์ห้าที่พระอาจารย์สมบูรณ์ฟังมาและท่องจำเองจากพระไตรปิฎกนี่มันแตกต่าง มันคือสิ่งมันคือสิ่งที่ถูกมันใช้ได้ เราฟังแล้วเราประทับใจ ก็เลยฟังมาเรื่อยๆประมาณสองเดือนก็เลยท่านก็เลยชวนพี่น้องสารคามก็เลยชวนมาปฏิบัติธรรมแรกๆก็ไม่ค่อย
เข้าใจเท่าไหร่
เอ่อเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าอีกอย่างแล้วก็ไม่อยากไว้ใจอะไรแล้วตอนนี้เพราะว่าเราเราเห็นแล้วว่าเอ๊ะว่าจริงก็อาจจะยังไม่จริงอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ต้องลองดูก่อน
ก็เลยลองดูก่อนเหมือนมาจับผิดเลยแหละ
เออ ช่วงแรกๆเออ
<laughs> ช่วงแรกๆมาจับผิดไม่ได้มาจับถูกก็มาดูว่าเอาละจะเป็นยังไงพอฟังไปฟังมาแต่ที่ฟังเข้าใจที่มหัศจรรย์ใจก็คือท่านท่านเป็นครูเป็นนายโคบาลที่สอนให้
เออ
ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ตรงนี้นะรู้ตาม
เข้าใจตามได้
เข้าใจตามได้ทำให้เรางงมาก
อ่า
ช็อกมาก ดีใจมากและปลื้มปิติและมีความรู้สึกว่า นี่เลยท่านโคบาลที่ที่ใช่ที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้
ครับ
แล้วก็เริ่มปฏิบัติตาม
ครับ
ทำเหมือนแม่ๆแล้วมาปฏิบัติ แล้วมันเห็นผล ความทุกข์เราน้อยลงจริงๆ แล้วเส้นทางที่จะเดินท่านก็ไปเรียนรู้แล้วก็มาบอกพวกเราได้จริงๆ เห็นผลด้วยตัวเอง ก็ยิ่งทำให้เกิดศรัทธา เพราะเราศรัทธาในในพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว พระธรรมเนื้อธรรมท่านก็เอามาให้เรายิ่งเพิ่มความศรัทธาในเนื้อธรรม แล้วหนักลงพระสงฆ์
คุณแม่ครับ ที่ว่าเห็นผลนี่คุณแม่พอพอขยายความสักนิดได้ไหมว่า
เห็นผลยังไงใช่ไหมคะ
เห็นผลอย่างไรเออ
เห็นผลหนึ่งก็คือผลทุกข์ ทุกข์ที่เรากิเลสตัณหาราคะมานะตัวตนความอยากความเป็นตัวเป็นตนของเรานี่มันเยอะ
แต่ก่อนเยอะมาก
มันเยอะเพราะว่าเราคิดว่าเราเราเป็นเรา
ครับ เออเราเป็นหนึ่งแหละ
เราเป็นหนึ่งในปัตตภี
ครับ
อ่าเราคือหนึ่งเรา
จะยอมใครง่าย
ทีนี้ ไม่ยอมไม่ยอมใครแล้วก็ยิ่งไปศึกษาทางโน้นยิ่งสอนไม่ไหว้พระเลยค่ะเพราะว่าเราเก่งกว่าพระค่ะ
ๆอ๋อ
สมัยก่อนก็คือโอ้โหเก่งมากเพราะเราพระสูตรเป๊ะแน่น
อ่า สุตตะเราเยอะ
สุตะเยอะฉันเก่ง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 เออ
เออฉันเก่ง
โอ้ยไม่อยากจะพูดความมานะตัวตนแต่เนื่องจาก ท่านพาดิฉันเองพอเราลดมานะใช่ไหมคะท่านผู้กองมาอยู่ที่นี่เราละลดมานะด้วยการสมาทานศีลอริยะอุโบสถศีลแบบขัดเกลาแล้วศีลห้าเราเป๊ะเป๊ะเพราะว่าศีลห้าเราจะจะเน้นเพราะว่าพระอาจารย์ว่าทั้งศีลห้ามันจะทำให้เรามีสมาธิเราเราจะมีสติมากขึ้นเราภาวนาตลอดเวลา
พอมาอยู่ที่นี่ครับผม
ศีลแปดเราก็ทุกวันพระ
ครับ
มันขัดเกลาตัวมานะตัวตนของเราออกทุกเราก็น้อยเพราะเราไม่มีเราหลานเราก็ไม่มีไม่มีใครก็ไม่มีโลกนี้ก็ไม่มีเราก็ไม่ทุกข์
ไม่ทุกข์
ไม่ทุกข์ในปัจจุบันยังไม่พอ
เห็นตามเป็นจริง
เห็นตามเป็นจริงที่มากที่มากกว่านั้นก็คือเส้นทางที่ท่านพาเราไปนี้เรามั่นใจด้วยตัวเราเองว่ามันคือเส้นทางที่พาเราหลุดพ้นจากนรกแน่นอน
แน่นอนเลย
แน่นอนปิดทางอบาย
ครับ
แล้วก็ที่แน่นอนที่เราเบื่อหน่ายถึงจุดหนึ่งที่เราเบื่อแล้วว่าทำไมเราต้องเกิดเรามั่นใจแล้วว่ามีจริงๆภพหน้าสังสารวัฏมันยาวนานกันเราต้องการที่จะหลุดพ้นเราอยากไปนิพพานถึงพระพุทธเจ้า โยมไม่ได้บ้าดิฉันแม่ไม่ได้บ้าโยมอยากไปนิพพานกับพระพุทธเจ้าแล้วพระอาจารย์สมบูรณ์ท่านก็เอาเส้นทางชี้ทางสอนให้รู้ตามเดินตาม
ชี้ทาง ชี้ทาง ชัดเจนมากเลย
ชัดเจนโดยเฉพาะปัจจุบันนี้โลกุตระทำให้เรายิ่งมั่นใจว่าเส้นทางนิพพานนี้อยู่ไม่ไม่เกินเจ็ดชาติของเรา
ครับ ไม่ ทำให้เจนเกินชาติ
<laughs> ของเรายิ่งทำให้แบบหยั่งลงมั่นในพระพุทธพระธรรมและปัจจุบันนี้พระสงฆ์เต็มร้อยเจ้าค่ะสา
สาธุ
ธุ
ขอคุณแม่เชิญชวน ญาติธรรมผู้ที่สนใจอยากมาประพฤติธรรม
ใช่ใช่ค่ะ
ขอคุณแม่เชิญชวนเลยครับ
จริงๆถ้าค่ะก็อย่างที่อยากบอกผู้กองหรืออยากบอกทุกๆคนละค่ะว่าเอ่ออยากถ้าความอยากเอาความอยากกิเลสตัวเองก็อยากบอกทุกคน ให้มีโอกาสได้มาศึกษาธรรมะตรงนี้ก่อนก่อนที่จะคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าเพราะตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ พระอาจารย์สมบูรณ์ท่านได้เมตตาไปท่องจากพระไตรปิฎกแล้วท่านท่องได้แล้วท่านก็จำได้แล้วสัญญาที่ท่านนำมาก็เลยเป็นสัญญาที่เกิดจากปัญญาของพระพุทธเจ้าจริงๆมาสอนเราแล้วทีนี้แต่ถามว่าจะมีใครสักกี่คนที่จะเปิดใจมานี้ก็แล้วแต่บุญเนาะท่านผู้กองเนาะเพราะว่า
ครับผม
อย่างที่พระสูตรพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าเศษดินปลายเล็บ เศษดินปลายเล็บเท่านั้น
น้อยมาก
ที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้แต่ก่อนก็ยังสงสัยเพราะช่วงหนึ่งที่วิ่งตาม
ครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เราเข้าใจว่าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าล้วนๆจริงๆตอนนั้นก็เชื่อว่าคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมงานอีเวนต์ใหญ่สองสามหมื่นคนบางทีเยอะมาก
ครับ
แล้วมันเศษดินปลายเล็บตรงไหนเราก็มีความสงสัยแต่เราก็คิดว่าโอ้คงคงเป็นเป็นช่วงนี้มั้งแต่พอพอมาศึกษาที่สวนเวฬุวันมาเห็นคุณแม่มาเห็นแม่แม่ที่สามารถเดินตามท่องตามที่พระอาจารย์สอนก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อ นี่คือเศษดินปลายเล็บจริงๆก็คือ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้เองห้าสิบหกสิบคนในโลกธาตุนี้
มีแค่นี้แหละ
มีเท่านี้จริงๆก็เลยแบบแต่ว่าก็ตั้งจิตเหมือนกันว่าก็เชิญชวนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่มีบุญผู้มีบุญมาลองศึกษาธรรมะที่พระอาจารย์ท่านสมบูรณ์ท่านเมตตาก็ต้องบอกว่าท่านเป็นเป็นท่านโคบาลหรือเป็นครูที่สอนให้ แม้แต่คนเฒ่าคนแก่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเฮเลนห้าสิบกว่านี้ก็รู้ตามได้
เข้าใจได้โดยไม่ยาก
เข้าใจได้โดยไม่ยากไม่ยากจนเกินไปค่ะนี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็เลยอยากเชิญชวนค่ะท่านผู้กองคะ
ครับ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 
ใช่ไหมคะแล้วถือว่าท่านพระอาจารย์เมตตามากนะคะก็คือสถานที่ที่เตรียมให้พ่อแม่พี่น้องก็สะดวกสบายตามอัตภาพแล้วก็สถานที่ฟังธรรมก็จัดเตรียมแล้วแม่แม่อาหารการกินแม่รุ่นพี่รุ่นผู้เก่าทั้งหลายก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะคะมีแต่น้ำจิตน้ำใจมีแต่ความเมตตาซึ่งกันและกันก็อยากเชิญชวนสักครั้งหนึ่งนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆท่านสามารถ เดินเข้ามาได้เลยพระอาจารย์สมบูรณ์ท่านเมตตาจริงๆค่ะเมตตาทุกคนไม่ได้เกี่ยวว่าใครมีปัจจัยหรือไม่มีปัจจัย
ครับ
ก็คือมาได้แล้วก็อยู่ได้นะคะขอให้ตั้งใจมาปฏิบัติธรรมมาขัดเกลาตัวเองจริงๆค่ะท่านผู้กองเนาะขอบคุณค่ะ
มาได้เลย ครับครับ ครับครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ